สวัสดีครับ มื้อนี้มาในที่ทำงานนะครับผม มื้อนี้บ่ได้มาล่าสมบัติครับผม มื้อนี้มาเจาะบาดาลนะครับผม แบบสมัยโบราณครับ ใช้มือผู้เดียวครับผม มีอุปกรณ์หนึ่งครับผม เสียม แล้วก็ที่เจาะนี่ครับ พ่อเฒ่าเฮ็ดให้ครับ นี่ครับ ที่เจาะ แล้วก็นี่ครับ เสียม เสียมนี่ต้องผูกครับ เพราะว่าได้เจาะได้โดนเติบแล้วครับ นี่ครับ เจาะได้หลายเติบแล้วครับ ความลึกก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่เสียมบ่ได้ ต้องใส่แบบ อันนี้เขาก็ถุงลงไปนะครับ เอามากับความลึกตอนนี้ก็เริ่มจะมีน้ำแน่นะครับ เริ่มจะมีน้ำแน่นะครับ มาเบิ่งเลยครับ ฟังเสียงครับ พอได้แล้วเราก็พักเสียมแทงไว้ ต่อไปก็ใส่ตัวนี้ครับ ปกติสิใส่เครื่องครับ อันนี้ใส่มือครับ เจาะไปแล้วอันนึงอยู่ทางฝั่งนั้นครับ มันก็ครับ เราก็เอาอันนี้ลงไป หย่อนลงไป ตึก นี่ครับ แล้วทีนี้เราก็หมุน ทำการหมุน ค่อยๆหมุนแล้วก็นะครับ หมุนไปเรื่อย ตัวนั้นนี่อยู่ประมาณ 7 ถึง 8 เมตร อันที่ขุดไว้แรกอยู่ทางพุ่นนี่ มันออกน้ำ มันพอแล้วว่ามันเค็มครับ ได้มาเจาะหม่องนี้ลองใหม่ นี่ก็ใส่แรงบิดแน่หน่อยครับ ไป <laughs> ตากล้องเฮาก็อยู่ช่องแบมแบมนะครับ ช่องอิหยังเกาะ
แบมแบมเฮฮา
ฮะ เว้าแฮงตัวเนาะ
แบมแบมเฮฮา
แบมแบมเฮฮานะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ลูกสาวครับ อันนี้มาใกล้ๆครับ อันนี้เฮาก็ดึงมา นี่ครับ ใส่ขึ้นมานี่ เอามาตั้งที่นี่ครับ แล้วก็ใส่เสียมตัวที่บ้านเนี่ยครับ ต่อ อันนี้ครับ แต่ว่าคันแบบเขาเจ้ามีเทคนิคเนี่ย เขาเจ้าก็สิใส่เครื่องนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่เครื่องครับ ใส่คนเองนะครับผม เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผม จั่งใดก็ขอฝากติดตามช่องนักล่าสมบัติเมืองมหาด้วยนะครับ มื้อนี้มาเฮ็ดบาดาลครับ มื้ออื่นจั่งสิไปหมายนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ